ขมิ้นชัน ตัวปรับสมดุล miR-155 ในเบาหวานทั้งสองแบบ ในโรคเบาหวานไม่ว่าจะเป็นชนิดที่ 1 T1DM หรือชนิดที่ 2 T2DM มีปัจจัยร่วมหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือ miR-155 โมเลกุลเล็ก ๆ ที่ทำหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของยีน ในเซลล์ภูมิคุ้มกันและเซลล์ตับอ่อน ในเบาหวานชนิดที่ 1 T1DM การมี miR-155 สูงเกินไปในเซลล์ภูมิคุ้มกัน จะเป็นเหมือนการเร่งเครื่องทหารให้บุกโจมตีเซลล์เบต้าในตับอ่อนจนเสียหาย ขมิ้นชันสามารถเข้ามาช่วยลดระดับ miR-155 ทำให้ไฟการโจมตีนี้เบาลง แต่ในเบาหวานชนิดที่ 2 T2DM กลับเป็นอีกเรื่อง มีงานวิจัยพบว่าผู้ป่วยบางกลุ่มมี miR-155 ต่ำเกินไป ซึ่งอาจทำให้การทำงานของตับอ่อนแย่ลงได้ การกระตุ้น miR-155 ให้กลับมาในระดับที่เหมาะสม จึงอาจช่วยได้เช่นกัน และขมิ้นชันก็มีศักยภาพในการปรับสมดุลนี้ พูดง่ายๆ ขมิ้นชันทำหน้าที่เหมือนผู้ควบคุมคันเร่งของ miR-155 ถ้าสูงเกินก็ลด ถ้าต่ำเกินก็เพิ่ม เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันและตับอ่อนอยู่ในสมดุล ลดการดื้ออินซูลิน และปกป้องการทำงานของเซลล์สร้างอินซูลิน ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อเข้าใจทิศทางชีววิทยา ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะรายนะครับ การดูแลหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เลยครับ เราจะพาอัปเดตกลไกให้เห็นภาพแบบนี้ต่อไปทุกสัปดาห์